สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านพี่น้อง มื้อนี้นะครับ บ่าวกะโป๋นะครับบ่ได้ ไปไสนะครับพี่น้องครับก็เลย นึกขึ้นได้นะครับ ว่า ได้เก็บเอา เอาว่านชนิดหนึ่งมาไว้นะครับก็เลยอยาก มา บรรยายสรรพคุณเกี่ยวกับ สรรพคุณทางยาของว่านตัวนี้ให้พี่น้องได้ฮู้ได้ นี่นะครับได้ฮู้ได้มีความรู้ได้มีสาระ กันนะครับพี่น้องครับ ว่านตัวนี้นะครับ หลายคนเห็นแล้วก็ สิฮู้อยู่เนาะพี่น้องเนาะใน สายของสมุนไพรสายของ ว่านนะพี่น้อง ว่าน นี่นะครับก้อนนี้ก็คือ เพิ่นเอิ้นว่านพระฉิมนะพี่น้อง บางหม่องก็เอิ้นว่านพระฉิม บางหม่องก็เอิ้นกิ้งกลางดง นะครับบางหม่องก็เอิ้นสามพันตึงนะครับ สำหรับ บ่าวกะโป๋นะครับเอิ้นว่านพระฉิม นะครับ บางหม่องก็เอิ้นว่านคางคกพี่น้อง ว่านอีเฒ่าหนังหยาบก็เอิ้นไปแล้วแต่สิเอิ้นนะครับแต่ว่า ว่านชนิดนี้นะครับ บ่าวกะโป๋เอิ้นว่านพระฉิม นะครับเป็นยังยังเอิ้นว่านพระฉิมพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่คือข้างๆกันนี่ อัน อันนี้บ่แม่นว่านเด้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวกะโป๋สิบอกว่าเป็นหยังเพิ่นยังเอิ้นว่านพระฉิม ว่านพระฉิมนี่นะครับคำว่าพระฉิมก็คือพระฉิมพลีนะครับ หรือพระศิวลีนะครับ เพิ่นว่ารูปลักษณ์สันฐานของว่านชนิดนี้นะครับ เพิ่นว่ามีรูปลักษณ์สันฐานคือคือพระ พระธาตุของพระศิวลี หรือธาตุของ พระฉิมพีนะพี่น้อง องค์นี้เป็นเป็นเป็นพระธาตุนะครับเป็นพระธาตุของพระศิวลีพี่น้อง นี่แหละครับคือที่มาของสื่อ องค์นี้เป็นพระธาตุของพระศิวลี พระธาตุศิวลีนะครับผู้ใดมีกลุ่มมีไว้ครอบครองนะครับ สิบันดาลโชคลาภ อ่า ความอยู่เย็นเป็นสุขความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผู้ที่มีไว้ครอบครองและบูชานะพี่น้องก็เลยเป็นที่มาของ ของสื่อหวานนะครับบ้าน พระขิมนะครับบางหม่องเพิ่นก็เอิ้นกิ้งกลางดงนะครับบางหม่องก็เอิ้นสามพันตึงบางหม่องก็เอิ้นเท่าหนังหยาบนะครับก็แล้วแต่ที่เอิ้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า บ่าวกะโป๋วานกิ่งกลางดง เนื้อของเพิ่นนั่นขอบแต่ที่ร้อยตะปุ่มตะปำอยู่นี่ค่อนข้างที่น้อยก็นี่เนาะแล้วก็สีดำ อ่าดำก็นี่พี่น้อง อ่าบ่าวกะโป๋มีความเข้าใจวางสั่นเนาะก็เลย ว่านว่านตัวนี้ก็เป็นว่านพระฉิมนะครับเพราะว่า สมัย พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ของบ่าวกะโป๋นี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นแนะนำเพิ่นเอามาปลูกไว้นะครับเพราะว่าเป็นสำนัก สำนักศักดิ์ถ้าพี่น้องว่าง่ายๆสำนักเกจิสำนักศักดิ์สำนักศักดิ์เสกนะ เพิ่นเอามาปลูกไว้แล้วก็ เลยสืบทอดกันมาเรื่อยๆเนาะเพิ่นเอาว่านหมู่นี่นะครับพี่น้องที่เว้าเรื่องสรรพคุณและความเชื่อให้พี่น้องฟังสรรพคุณนี่ ฝานให้บางๆนะพี่น้องฝานฝานฝานบางๆแล้วบด ตามให้ดีๆเอาคั่นเอาแตะน้ำ ไปผสมน้ำมันเสือโคร่ง อ่าไปผสมน้ำมัน น้ำมันงูงูสามเหลี่ยมหรืองูตันทางนะครับ แล้วก็น้ำมันเลี้ยงผา นะครับแล้วก็เคี่ยวเอาน้ำมันทั้งเก่านี่น้ำมันงาน้ำมันมะพร้าวน้ำมันเอียงต่างๆเนี่ยครับ มาร่วมกันนะพี่น้องแล้วก็ซักซักให้แก่ลูกศิษย์ เพิ่นว่าสิเฮ็ดให้อยู่ยงคงกระพันนะความเชื่อนะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในในในการเบิ่ง เพิ่นว่าเฮ็ดให้อยู่ยงคงกระพันเฮ็ดให้หนังเหนียวเพิ่นว่าจังซั่นนะครับเพิ่นก็เลยมาเอามาปลูกไว้ แต่ว่าสรรพคุณของเรานี่แก้ฟกช้ำดำเขียว พี่น้อง สิเน้นไปทางฟกช้ำดำเขียว เป็นยา เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย ตัวนี้นะพี่น้อง มีสรรพคุณในการบำรุงร่างกาย นะครับ แก้ฟกช้ำดำเขียวฟกภายในภายนอก อ่านี่คือสรรพคุณทางยาของเรานะครับนี่เป็นศาสตร์แห่งความเชื่อก็คือเฮ็ดให้ ผู้ใดพกติดโตก่อนหนึ่งจังซี่นะครับพกเดินทางไปขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ก็สิเฮ็ดให้ผู้นั้นแคล้วคลาดปลอดภัยบันดาลโชคบันดาลลาภนี่คือความเชื่อแบบศาสตร์แห่งความเชื่อเนาะ แล้วก็ใบของลาวก็สิเป็นคือใบพลูพี่น้อง แล้วเป็นคือใบพลูเป็นพืชตระกูลเถานะครับขยายพันธุ์โดยการกระนำเอาจังซี่ล่ะพี่น้อง ไปว่างไว้เกิดง่ายพี่น้องไปว่างไว้ซื่อๆกบดินบ่กบดินถึงฤดู ฝนตกลงมาเราจะเกิดของเราเองแล้วก็ ตัวนี้เป็นหัวอากาศหัวอากาศก็หมายถึงหัวที่เกิดที่น้ำขอระหว่างเถา นะครับเถาขึ้นมาเครือขึ้นมาเถาขึ้นมา แล้วก็สิมีช่วงระหว่างใบก็สิมีดอกแล้วก็สิมี หัวอากาศ งอกออกมา พอตะเครือแห้งเครือตายแล้วก็จะล้นลงดินก็จะเกิดเป็นต้นไม้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่นี่คือเป็นตระกูลนี่เนาะพี่น้องเป็นตระกูลว่านเขาเอิ้น บางมองก็คือเว้าพี่น้องสามพันตึงก็เอิ้นที่เท่านังหยาบก็เอิ้น กิ่งกลางดงก็เอิ้นแต่ว่า ช่องนี้นะครับเอิ้นว่านพระฉิมนะครับพอมีสันฐานคือ พระธาตุของพระฉิมนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์คลิปต่อไป สุดท้ายนี้ ช่องกะโป๋ Channel บ้าวกะโป๋พร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ